สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่เจวัน Official ค่ะ
เอ้ยเพลงแหม่ เพลงซื้อเนื้อมา
ลืมมองบน
โอ้นี่ดีเลยเพลงยิงแค่ FC ยิงบอ
จะพูดหน่อยนะลูกหลานแม่จะได้ขี่ให้วันนี้ถ่ายให้ วันนี้ถ่ายให้สวยนะ จะได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นแม่อยู่ค่ะ จำได้
พี่ได้เจ้าหน้าที่สาวเนี่ยนะ
อุ๋งอิ๋งเสีย อุ๋งอิ๋งเสีย
ถ่ายกับอุ๋งอิ๋งอันนี้ถ่ายกับบุก ปากเลย
ตอนกำลังยุ่มแล้วมันแตก ผู้ออก
เอากล้องให้หมอนิ่งถ่ายให้ไวกว่านะคะ ต่อไปมาตรงนี้ค่ะ เปิดกล้องไว้
ยังไม่ได้เก็บปลา
เขาเดินมาตรงนี้แล้วค่ะขอโทษค่ะ มาด้วยกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่แม่ท่านนี้ของใครเอ่ย
ฉันเมากาแฟเลย ฮะ ไม่รู้รู้แต่เมากาแฟ ก็จะเขากิน นี่ยังบอก กำลังมาเพิ่งกำลังไหลมา
ไปบัสเซอร์นะ
ไปเอาเสียวางก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเข้าไปได้เลยค่ะเข้าไปได้เลย เชิญเลยค่ะเข้าได้
ส่งให้บริครับพบกับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ้ย ไม่อยาก
อีลามาฮอดจอดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่า FC กำลังงานเข้าแถวค่ะ เข้าแถวถ่ายรูปกับอีลาค่ะ
ออกได้เลยค่ะคุณแม่เดินได้เลยค่ะ เข้าออกได้เลยนะคะ เข้าออกได้เลยค่ะ
ย่านหยังเดี๋ยวนี้ ย่านบ่ย่าน
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เข้าออกได้เลยค่ะ เข้าออกได้เลย ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปไหม เสร็จแล้วหมดแล้วโอเค ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เชิญเลยค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเหงานั่นแหละง่วงนอน ง่วงนอนกลับถึงบ้านตี 3:30เมื่อคืน ไปนครสวรรค์กลับมาฮอดบ้านตี 3:30
ไปขาย เราจะไปขายบัตรซอยเพิ่นไหม มาขายลูกนะลูกเดี๋ยวเขาตังค์ก่อน
เอาทางไหนล่ะ <laughs> เข้าทางไหนเอ่ย ก็โอเค
ถ่ายรูปเชิญหน้าประตูตู้บัตรเลยนะจ๊ะ
อีหลามาซอยขายบัตรนะคะ อีหลาเข้าประจำที่เลยซอยขายบัตร เสียนแล้ว ก็มีคนขับรถพาไปแล้วเด็ก เออ
เต็มที่เลยนะจ๊ะคุณแม่ถ่ายเลยถ่ายเลย กดเลยค่ะนั่นแหละนั่นแหละ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะคุณแม่ยื่นแขนออกไปค่ะยื่นแขนออกไป นั่นไงได้สองคนแล้ว แม่ข
มีโทรศัพท์ก็เอามาแม่ยาย เอาให้เราถ่ายให้เนี่ย เออมาด้วยกันทีมค่อยนี่แหละ เนี่ยให้พ่อฮักเราถ่ายให้ ไหนๆมาแล้วก็ถ่าย ถ่ายไปนั่นน่ะ ไปข้างๆนั้น ไปสองคนเลยหรือว่าเอาทีละคน
กำไรข้อมือนะครับ สีฟ้ากับสีดำนะครับหมดเวลาของกำไรคืนด้วยนะครับกำไรข้อมือสีฟ้ากับสีดำนะครับ
อ่ะแบ่งตรงกลางช่องกลางไว้
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็เวลา 18.49 น.นะครับโดยประมาณนะครับ
โอเค
มิตรแฟนเพลงแฟนรายการก็รอสักครู่นะครับ
หมานแล้วเจ้ามือนี่หมานแล้ว
ช่วงนี้ก็
<laughs>
คณะ
หมานแล้วได้จับมือหมานแล
จัดงานกำลังเตรียมความพร้อ้มนะครับประมาณ
ว มือเงินล้านร้อยล้านเนาะ
เกือบ2 ทุ่มนะครับฝ่ายขายบัตรหน้างานก็จะดำเนินการนะครับ
ไปจับสิ มือร้อยล้านเนี่ย ใช
ฝ่าย่
มือน้อยร้อยล้าน
บริหารมาเปิดก่อนนะครับ
เอาพันเลยนะ
ในช่วงนี้นะก็มี
ก่อนเอาร้อยก่อน ก่อนจะพันต้องเอาร้อยเอาที่ให้พี่เขาถ่ายให้
โครงการ สืบเพณี
ยืนตรงข้างๆแล้วก็ถ่าย
งานลอยกระทงนะครับโดยท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังโบสถ์ของเรานะครับซึ่งปีนี้วังโบสถ์เราไม่ได้จัดงานนะครับใน
อ่ะถือให้คอยซื้อๆ
ลอยกระทงก็เลยมีการจัดในวันนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องได้
ถือเฉยๆเพราะว่าค่อยจะไปซื้อบัตร
ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับอยู่ด้านหลัง ของ ร้านค้านะครับมองไปจะมีไฟสวยงามนะครับ เส้นทางสะดวกมีที่จะเตรียม ที่จะทำการลอยกระทงนะครับมีกระทงจำหน่ายด้วยนะครับ พี่น้องก็ไปสามารถ ลอยกระทงนะครับมีตั้งแต่ 20 บาท
อลิสน้อยมาแล้ว
30 บาทนะครับ 50 บาท
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บูชานะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เพื่อจะ ลอยกระทงนะครับตามประเพณี